ขายบ้านเดี่ยว ห้าสิบ ตารางวา ที่นี่หมู่บ้านแลนซีโอเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด บ้านหลังนี้สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน หน้าบ้าน สองถึงสาม คัน มีพื้นที่ใช้สอยข้างๆบ้านและหลังบ้านเพิ่มเติม สามารถต่อเติมเพื่อใช้ประโยชน์ได้ค่ะ มาดูภายในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีพื้นที่โซนห้องครัวกว้างมาก ห้องน้ำชั้นล่างเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเลยค่ะ และยังมีห้องเก็บของใต้บันไดอีกค่ะ ขึ้นมาดูชั้นสองกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เราได้เปลี่ยนพื้นเป็น เอส พี ซี ชั้นสองทั้งหมด ห้องนอนแรกห้อง master นะคะ จะมีระเบียงหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ พามาดูห้องนอนที่สองกันเลยนะคะ ก็จะอยู่บริเวณหน้าบ้านเช่นกันค่ะ และห้องนอนสุดท้ายนะคะ ห้องนอนที่สามค่ะ อยู่โซนหลังบ้าน ห้องน้ำชั้นสองเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจนัดดูบ้านหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะ